สวัสดีเพื่อนๆชาวคอมิก66ทุกคนนะครับผม วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับนายโวเทนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา คุยกันเรื่องนี้ครับ เจ้ากล่องนี้ นี่ กล่องนี้มันมาส่งถึงผม ตอนเช้าของวันนี้นะครับ ซึ่งในนั้นมันคือ DC Universe Online อ่าฮะ ผมยังไม่ได้แกะมันเลย เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ง่ายๆ มีด โกน สีเขียว เอาละเริ่มกรีดแล้ว ทะแนน ข้างในมีอะไรวะ ใบเสร็จ โอเค โอเค ช่างมัน และในนี้ครับ DC Universe Online โอ้โห รอมาตั้งนาน ผม รอเกมนี้ตั้งแต่มันประกาศที่งาน E3 นะครับผม ที่ตอนนั้นจิมลีมาขึ้นเวทีของ Sony แล้วก็มาประกาศ บนเวทีของ Sony ว่าจะออกเกมนี้นะครับ และแล้วมันก็มาอยู่ในมือผมแล้ว โซนนี้เป็นโซนของ โซนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นของ USA นะฮะ อเมริกาอะไรพวกนี้ ข้างหลังปกก็มีระบุครับเรท T นะฮะก็เหมาะสำหรับวัยรุ่น นี่ครับ ก็บอกว่าNetwork Player 2 ครับ แล้วก็ใช้เนื้อที่ประมาณ16 จิกของเครื่อง Play 3นะฮะ แล้วก็วิดภาพที่ออกมาก็รองรับที่480p แล้วก็ 720p นะฮะ รองรับบลูทูธหูฟัง แล้วก็แน่นอนว่าต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เอาละทีนี้มากรีดกล่องกันดีกว่า โอเค เรียบร้อยครับ และนี่ก็คือสิ่งที่อยู่ในกล่องของ DC Universe Online ก็มีแผ่น DC Universe Online แล้วก็มีคู่มือครับ คู่มืออ่าฮะ นี่ก็จะเป็น โฆษณาของ DC Direct DC Universe Online ฮะ มี Superman มี Batman Catwoman อ่าฮะ Green Lantern Green Arrow และนี่ก็โฆษณา digital comic ของDC Comic นะครับผม ที่ผมเคยรีวิวไปจะเป็นของ iPhone แล้วก็คู่มือในการเล่นของ PS3 ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมด มีนี่อ่าฮะ เป็น ตัวคู่มือแล้วก็มีโค้ด ไว้สำหรับ activation code ให้เราเข้าไปเล่นเกมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็นี่ฮะข้างหลังก็จะมี ภาพ นะฮะซูเปอร์แมนกำลังยิงตาใส่ใครก็ไม่รู้ฮะปกบังอยู่ โอเค แล้วก็นี่ก็คือตัวDC Universe Online นะครับ ซึ่ง ถ้าผมได้เล่นแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเกมเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปลงเกมก่อนนะครับ